จากบล็อกว่างๆนะคะ ก็เริ่มใส่ดินให้เต็ม แล้วเดี๋ยวรดน้ำ แล้วก็ย้ายก้าลง ค่ะย้ายก้าตามแบบนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกล่อง นะคะอันนี้ ปลูกถั่วฝักยาว ปลูกแตงกวานะคะ กรอบที่3เป็นมะเขือเทศ เป็นพืชที่ปลูกในกล่อง แต่ให้ขึ้นค้าง นะคะแปลงนี้ใช้ ผักชีลาวเป็นตัวไล่แมลง ก็ได้ผลเหมือนกันนะในนี้มีเคล เหมือนกัน นะคะเคลก็กำลังสุก นี่จะบล็อกจะยาวๆแล้วก็ทำง่ายๆอันนี้บล็อกแรกๆนะคะที่ทำในพื้นที่แคบๆนะคะ แล้วก็มีค้าง ถั่วฝักยาวประมาณ10ต้น ก็พอบริโภค อันนี้คือบล็อกที่เราเตรียม ลองเอาเคลมาสับ อยู่ข้างๆบล็อกแล้วก็ปลูกพืช ซึ่งจริงๆปลูกลงดินบ้างอยู่ในบล็อกบ้าง แทนการยกร่อง ยกแปลง สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดต ค้าง นะคะสำหรับพืชที่เราปลูกไปเมื่อเกือบ2 สัปดาห์นะคะนี่ค้างอันแรกอันที่1เป็นค้างของถั่วลันเตา นะคะแต่ถั่วลันเตา กำลังงอก นะกำลังงอกเลย โอเค ก็พอดีกับแนวที่เห็นขาวๆก็คือเมล็ดนะคะ กำลังงอกเลยที่งอกแล้วก็จะเป็นสีเขียวๆนะคะ ลงไปจนถึงด้านนี้ ลงถึงไปแบบนี้ นะลักษณะค้างก็จะประมาณนี้ก่อน คือแปลงเราไม่ใหญ่ นะลักษณะค้างเราก็ไม่ต้องให้สูงมากนะคะถัดมาเป็นค้างอีกแบบหนึ่ง นะคะอันนี้จะเป็นค้างของ พืชตระกูลแตง อันนี้ ขึ้นมาได้ดีมากนะคะเป็นบวบ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าถ้าเป็นบวบแล้ว ค้างลักษณะแบบนี้ เขาจะรับน้ำหนัก กันได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตัวค้างสูงประมาณเมตรหนึ่ง ตีท็อป บนขอบกระบะ แต่นี่เป็นขอบกระบะสูงนะคะเป็นไซส์สูงจะมีความยาว ถัดไปค่ะอันนี้เป็น อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราส่งค้างให้เอียงไปด้านหลัง นะคะส่งค้างให้เอียงไปด้านหลัง เป็นกระบะของแตงกวา นะคะ เวลาเราจะเก็บแตงกวาเราก็เดินไปเก็บด้านหลัง ลูกจะห้อยไปด้านหลัง นะคะจะไม่เหมือนกับ บวบ อีกครั้งหนึ่ง เป็นค้างของแฟง อันนี้แคบๆเพราะเรามีไม่กี่ต้น นะคะ มีประมาณ3ต้น แต่ ดูค่อนข้างแข็งแรง เผื่อรับน้ำหนักกันมากๆนี่เมื่อสองสัปดาห์ ที่ผ่านมาเราได้คุยกันไว้ว่า กระบะด้านหน้าเล็กๆเตี้ยๆใช้เป็นกระบะเพาะ ในสัปดาห์แรก เราไม่ต้องไปเพาะกล้าข้างนอกตอนนี้งอกหมดแล้วนะคะ ก็จะมีทั้ง มะเขือ นะคะ เป็นพริกเป็นมะเขือเป็นคะน้า เป็นพริกหยวกนะคะแล้วก็มะเขือม่วง อันนี้คะน้างอกหมดแล้ว พริกก็งอกแล้ว มะเขือม่วงกำลัง ขึ้น นะคะก็งอกเหมือนกันนะคะ ส่วนอีกอันนึง กำลังงอก พริกหยวก อันนี้อาจจะช้าสักหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะแยกให้ พริก ไปอยู่อีกกระบะหนึ่ง นะคะ ก็จะได้โตทันกัน เดี๋ยววันนี้เราจะแยก ค่ะส่วนด้านหลัง เป็นบานชื่น ก็ ปลูกไปเพื่อจะได้คุมดิน นะคะ ที่เหลือพื้นที่ที่เหลือจะเอาพริกเข้าไปลง ด้านหลังด้วย นะคะระบบน้ำยังเป็นท่อสปริงเกอร์เล็กๆอันเดียว นะคะเป็นท่อติดต่อกับท่อ PE ยังสามารถครอบคลุมน้ำ ได้ทั้งแปลง แต่เดี๋ยวพอเวลาพืชขึ้น เราอาจจะต้องเปลี่ยนให้มาเป็น ด้านหน้า สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเป็นการรายงานความก้าวหน้าเรื่องค้าง ให้แฟนเพจได้ดูก่อน โอเคค่ะพบกันคลิปหน้า โอเค สวัสดีค่ะแฟนเพจ ใครๆหลายๆคนกำลังตาม พืชผักในบล็อกนะคะผ่านไป2 สัปดาห์ พืชที่ลงไว้ รุ่นแรก เช่นถั่วลันเตา งอกแล้วแต่ น่าจะไม่เยอะเปอร์เซ็นต์ความงอกไม่ค่อยดี นะคะส่วนอันนี้เป็น แตงกวา แตงกวานี่เปอร์เซ็นต์ความงอกดีมากงาม นะยอดเริ่ม พาดไป บนค้างที่เราทำไว้คราวที่แล้วนะคะ โอเค ในบอกแตงกวา ก็ฝากมะเขือเทศไว้อีก นะคะเป็นไม้ ระดับกลาง มีมะเขือเทศ มีกระเจี๊ยบ นะคะอันนี้มะเขือเทศนะคะ อันนี้มะเขือเทศ อันนี้ แตงกวา นะคะเป็นค้างตรงๆง่ายๆใช้เชือกฟางอันนี้ไม่ต้องพาขึ้นค้างเขากำลังขึ้นค้างเอง ส่วนกระบะ ใหญ่ ก็เป็นอีกพืชหนึ่ง ขึ้นค้างเหมือนกัน แต่ผักค้างให้เอ็นไปข้างหลัง นะคะส่วนด้านหน้าลงผักสลัดไว้ นะคะ แถว แล้วก็มีพริก สับบางเดี๋ยวพอสักพักพริกก็จะสูงก็จะมี ผักสลัด ประมาณ 6-7 แถวนะคะ ปลูกเบียด ส่วนอันนี้ที่เป็นแฟง ต้นด้านหลัง แล้วก็มีผักชีโรย นะผักชีก็โตแล้ว นะคะ ด้านนี้เดี๋ยวเราจะลง หอมแบ่ง นะคะ หอมแบ่ง เราก็จะโรย ใบผักชีลาวสักหน่อยนะคะอันนี้จะลงหอมแบ่งส่วนด้านนี้ ที่เราเพาะกล้าไว้คราวที่แล้ว นะคะ เป็นกล้ามะเขือเทศ กล้าพริก กล้ามะเขือม่วง นะคะงอกได้อย่างดี เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจับเขาแยกไปลงแปลงใหญ่ด้วย ลงแปลงนี้ด้วยนะคะนี่อัปเดตให้แฟนเพจ แค่นี้ก่อน จะเห็นว่าขนาด แปลงขนาดบล็อกขนาดนี้นะคะ ก็น่าจะ พอใช้ได้แล้ว กับผักบางตัว ที่เราสามารถเอามาใช้ได้ แต่สังเกตเห็นว่า คะน้าคราวที่แล้วลงไว้ ในบล็อกถั่ว ลันเตา สู้ไม่ได้ สู้หมัดผักกาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ตายหมด หมัดผักกาดหมัดกระโดด ตาย ค่ะ ขออนุญาตอัปเดตแปลง ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อีก2 สัปดาห์เรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ